ยิงปืนเล่นนะคะปั้ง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 แถวตาคลีสุดท้ายมีกระสุนหนึ่งนัดไปเจาะโดนคนตายค่ะ ตำรวจล็อกตัวในพิมพ์แล้วก็ปืน.38มีได้ยังไงก่อนอยู่ที่นครสวรรค์นะคะ ใช้ปืนยิงออกจากบ้านปั้งปั้งยิงมั่วซั่วค่ะปรากฏลูกกระสุนไปโดนฝั่งตรงข้ามโดนคุณชมพู่จิตปรีชาอายุ44นั่งกินข้าวอยู่กระสุนเจาะเข้าเส้นเลือดใหญ่ที่หัวไหล่ตายอยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อนหน้าบ้านเลยค่ะ คนอยู่ในเหตุการณ์บอกว่ากำลังกินข้าวกันอยู่เลยสักพักไอ้ฝั่งตรงข้ามตะโกนโวยวายแล้วยิงปืนร้องแต่ว่ากูยิงกูยิงกูยิงนะยิงมั่วซั่วเละเทะไปหมดละค่ะสุดท้ายคนถูกยิงก็มารู้อีกทีเลือดไหลออกจากบาร์
จ้ะ
นะ แล้วเขาบอกว่ายิงปืนหลายนัดตั้งแต่วันที่30มิถุนายนจนกระทั่งเมื่อวานนี้นะคะยิงต่อเนื่อง2วันติดตอนนี้คุณชมพู่ตายไปแล้วนะคะทั้งที่ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกัน ไปฟังคนอยู่ในเหตุการณ์กันค่ะ
การยิงคือยิงนัดเดียวหรือว่ายิงสาดไปทั่ว
เราไม่มั่นใจเพราะเราไม่เห็นนะแต่ได้ยินหลายเป๊ะเลยอ่ะ เขายิงมาตั้งแต่ตอนเย็นแล้วอ่ะ เขายิงมาพักใหญ่ๆแล้ว
ยิงจากในบ้านเขาใช่ไหม
จ้ะยิงจากข้างในบ้านเขาอะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นปืนจริงหรือปืนแก๊ป
ครับ
ที่นั่งกินกันก็คุยกันว่าเป็นปืนแก๊ปเขายิงตั้งแต่เมื่อวานนะพูดตามจริงเขายิงตั้งแต่เมื่อวานก็ยิงเป๊ะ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 แบบนี้
ไปดูบ้านคนก่อเหตุมีปลอกกระสุนเยอะเลยนะคะให้การไม่รู้เรื่องลักษณะเหมือนเมาอะค่ะนำตัวไปโรงพักแล้วนะคะเพื่อนบ้านบอกว่าคนนั้นเขามีอาการทางประสาทคงต้องตรวจสอบอาการจิตเวชอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ